กี้ด้วย
อ่าบ้า เอา
เอาต่ออีกเหรอจ่าโอ้
ขออีกหน่อยดีกว่า ที่นี่ รสชาติมันดีจริงๆเลยที่นี่นะเฮ้อ
โอ้อย่างนี้จะไหวไหมเนี่ยจ๋า
ไปดิใครพูดในโอ่งวะ
ลุงเมาเลย
เออใครพูด
ไอ้พูดเร็ว
ใครพูดในโอ่งอะไรตรงไหนวะเรียว เฮ้ยผบ.มาเฮ้ยผบ.มาไปแล้วกูไปแล้วผบ.มาผบ.มา
อยู่ไหนพี่
เฮ้ยผบ.มากูสั่งเลยกูสั่งเลย เอ้า สวัสดีครับผบ.ครับ
ทำอะไรกันนะ
ผมมาแฝงตัวตรวจการครับผมมา หาข่าวครับผบ.ครับ
โอ้แฝงตัวตรวจการหาข่าว
ใช่ครับใช่ครับที่นี่
ครบเลยดิ
ปลอดภัยปกติทุกอย่างเดิมๆครับ
ตัวไหนชนะ
เออน่าจะวิสกี้ครับไม่ใช่ครับน่าจะตัวสีแดงครับ
สีแดงชนะ
เห็นจ่าบอกจ่ารถสีเขียวนี่
อ่าฮะสีเขียวนั่นเองหรือเปล่าจ่าโทนี่ ไม่มีอะไรครับผบ.ครับปกติดีทุกอย่างครับผมขออนุญาตขอตัวไปตรวจตาก่อนนะครับผบ.ครับระวังระวังระวังไปแล้วกูไปแล้ว
Okay. Yeah.